ກິນ ເຮັດກິນ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະ. ຊີ້ນໝູ ເຮັດກິນຊີ້ນໝູ ກິນຊີ້ນໝູ. ກິນເຂົ້າທ່ຽງ. ຊີ້ນໝູຊິກິນ ເຮັດລວກໃສ່ກະໝີ່ເນາະ. ຈະກິນອັນລວກໝີ່ ທຳມະດາມັນກໍໃສ່ຂາໄກ່ ຂາໄກ່ພັດບໍ່ມີ ໝົດ. ລວກຊີ້ນ ລວກຊີ້ນ. ເຕີມນ້ຳອີກເນາະ.
ລວກຊີ້ນ ລວກຊີ້ນ ໃສ່ໝີ່ <coughs> ນີ້ລະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເອີ ອັນນີ້ລະເອົາລວກຊີ້ນກ່ອນເນາະ ລວກຊີ້ນໝູກ່ອນ ເອີ ລວກຊີ້ນໝູແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາ ອ່າ ເອົາໝີ່ລົງເນາະ ໃຫ້ຊີ້ນໝູສຸກກ່ອນ ອືມ ລວກຊີ້ນ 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 ຊີ້ນລວກໄຂ່ ອືມ ນີ້ຜັກຫອມ ຜັກຫອມບົວທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເອີ ອືມ ຊີ້ນໝູ ລວກຊີ້ນໝູ ຜັກມັນບໍ່ໃສ່ແລ້ວເນາະທ່านผู้ชมเนาะ ຜັກນະເນາະ ອືມ ບໍ່ໃສ່ ອືມ แซ่บสิเป็นตากินบ่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย อืม พักผ่อนเลยเนาะบ่ได้ไปไส เอ่อ เมื่อย ไป บ่อยู่ไปบ่เซาหลายแล้วก็เมื่อยพ่อบ้านพาเลาะกันเนาะ มานี่เราก็เลยจุดพักเซา พักเซา อ่าถึงยามแบบ ยากบาทนะท่านผู้ชมเอ้ยเออ <laughs> เออสิไปกินอยู่ห้านแบบเงินบ่หลายแน่เนาะท่านผู้ชมเนาะเงินก็บ่มี เออ ก็เลยมีส่ำนี้ล่ะ พอดีจุบแต่ห่อ อ่า อย่างไวๆนี่แหละเนาะเออไวๆห่อหนึง ก็พอแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ กินไวๆห่อเดียวนี่ก็พอแล้วเนาะ อืม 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 บ่บ่ อืม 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 ສຸກລະ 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 ສຸກແລ້ວ. ອືມ ขิวหยัง
มอดอันนั้นใหม่ มอดแหละ
มอดมอดคือ มอดแม่นบ่ตัวนี้มอด ทอดโดดเลยจ้ะ อืม กินก่อนกินก่อนท่านผู้ชมเอ้ย อืม
ห่างก็จะพอก็ปั่นเลย นะ
อืม
อ๋อ
อืม น้ำลายพุทธจักเนาะ อืม หลายพดบ่ อย่าน้ำหลายพดเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม อืม อืมจางๆจักหน่อยเนาะ ไปเติมเกลืออีก อืม
ตอนแรกเขาคนเกลียดมาแต่ว่าเออ ไม่ว่าใส่งัดโอ้โหขาวตัวใส่งัด มีมีใส่ลองอ่ะชุดเรื่องไปทำมาเชื้ออ่ะ เออเขาบอกแค่ให้ไปได้แหละ ไม่อยาก
อืม พอดีพอดีอร่อยอร่อยท่านผู้ชมเลย อืม
ลงมา นำมาเป็นสิบปี เดี๋ยวเตี้ย คือโบแนมเนาะ มาเห็ดรออีกโอ้ ลองมัวใส่ลองมัว เห็ดรออีก
ครับ อร่อยอร่อย ท่านผู้ชมเลย <laughs> กินอาหาร สำเร็จรูปเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ อาหารสำเร็จรูปละ คือว่ามีไวๆเนาะ บริษัทมันก็อยู่ ประเทศเพื่อนบ้านพุ่นเนาะ อืม เนาะ ท่านผู้ชม <laughs> เป็นตา เป็นตาแซ่บเป็นตาย่างนะพ่อบ้านพาเลาะอยู่ปะ <laughs> เออกินข้าวง่ายน้ำเดียวเด้อ กินมี่เด้อกินมี่เด้อ มามามา กินมี่น้ำพ่อบ้านพาเลาะเด้อ อ่ามี มีคนคอมเมนต์มาแล้วบ่ เอาเบิ่งก็เด้อ โอ้ มีคอมเมนต์มาแล้วว่าเนาะคอมเมนต์มามีสองสาม เออแต่เพิ่นใช้ภาษาฝรั่งเด้อ เออภาษานะภาษาอังกฤษเนาะภาษากลาง เออพ่อบ้านพอเราละอ่านบ่ได้เด้อ อ่าให้คอมเมนต์มาทาง อ่าภาษาไทยเด้อ เออขออนุญาตนำท่าน เออ เพิ่นคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มาทาง อ่าภาษา อังกฤษเนาะ อ่าพ่อบ้านพอเราละอ่านบ่ <laughs> อ่านบ่ได้ เออแปลบ่เป็น เออ เอากินข้าวนำเด้อ เป็นดอกอ่านมันเนาะตัวลุ่มมา ตัวลุ่มมาสองแถวลุ่มมาหยัง อืม
ทักทายค่ะ
ฮะ
Hello my friend
เออ <laughs> แม่นใช่บ่เออ เขาคอมเมนต์มาฮะ <laughs> อืม อืมอ่านบ่เป็นอ่านบ่เป็น อืม ขอโทษขอโทษนำเด้อ มีแต่ว่าเว้าภาษาลาวนี่แหละเนาะ อ่ามากินข้าว อืมกินข้าวเที่ยง <laughs> สำหรับภาษาเพื่อนบ้านล่ะทานเนาะ ทานข้าว อืม น้ำลายเพราะท่านผู้ชมมา มีห่อเดียว อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อนท่านผู้ชมมา เอาพัดลมมาพัดก่อน อืม อืม เด้อมาเด้อ กีฬาลวกไม่นำ พ่อบ้านพาเลาะเด้อ อืม แซ่บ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  อืม อิ่มละท่านผู้ชมเอ้ย